แต่อันนี้คือมุมที่ดีของเราอันหนึ่งเป็นพื้นที่แห่งโอกาสสร้างทัศนคติที่ดีแล้วก็ยังให้ความรู้ในความเป็นมืออาชีพได้อย่างครบถ้วน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้ว
อย่างอ่านอย่างนี้เข้ามาเรียนอยากเป็นอะไรครับต้องถามก่อน
ถ้าการที่บันนี่มาเรียนที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจเนาะก็คือการที่บันนี่ได้ทำงานค่ะเกี่ยวกับบริษัทระหว่างประเทศได้นำระหว่างประเทศเข้ามาเผยแผ่ในไทยแล้วก็เอาความเป็นไทยออกสู่นอกต่างประเทศด้วย
อืม โอ้ เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยดี
อันนี้คือความดีของหนู
อันนี้ดีมากเนาะเพราะว่าเพราะว่าเราเข้ามาแล้วเรารู้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยคือเป้าหมายของเราแล้วเราเลือกถูกด้วยเราเลือกภาษาอังกฤษถูกไหมครับและการบริหารเราอาจจะไปเรียนเสริมอาจจะไปพัฒนาทักษะเสริมผมว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วตอนที่วันนี้เลือกสวนสุนันทาถามกลับมาเลือกสวนสุนันทาเนี่ยเลือกเพราะอะไร
ใช่ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏยังไงก็ต้องสวนสุนันทาเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานและอยู่ในกรุงเทพมันคือการเปิดโอกาสตัวเองในอีกระดับหนึ่งวันนี้มาว่าคำว่าราชภัฏอ่ะมันคือโอกาสจริงๆเพราะว่าถ้าลองลองนึก ลองนึกว่าประเทศไทยตอนนี้ไม่มีสามสิบแปดราชภัฏ มันจะมีการสร้างงานสร้างบัณฑิตเพื่อที่จะต่อยอดพัฒนาประเทศให้เดินต่อไปข้างหน้าค่ะ
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับเราเราไม่ได้สร้างแค่ ความรู้เนาะสิ่งที่เราปลูกฝังคือทัศนคติ หลายๆอย่างถ้าสังเกตว่าผมอะได้คุยกับผู้ประกอบการหลายๆท่านเนาะจากเด็กที่จบจากเราไปอะทัศนคติในการทำงานทัศนคติในการที่คุณปรับตัวได้เก่งเรียนรู้ได้เร็วแล้วก็เข้ากับทุกคนได้อันนี้เป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในอัตลักษณ์หรือ
ใช่
character ของเราที่สำคัญมากๆแล้วผมก็เชื่อว่าทั้งอาจารย์ที่นี่ไม่ว่าจะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เองก็ตามหรือว่าหลายๆคณะก็เด็กที่จบออกไปครับก็จะมี
ค่ะ
character ที่คล้ายๆกัน ลุยงานถูกไหม
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้บอกว่าอย่างที่ผมบอกแหละเราไม่สามารถจะเปรียบเทียบความดีของมหาวิทยาลัยต่างๆได้แต่ละมหาวิทยาลัยมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันมีมุมที่ดีแตกต่างกันแต่อันนี้คือมุมที่ดีของเราอันหนึ่งเป็นพื้นที่แห่งโอกาสสร้างทัศนคติที่ดีแล้วก็ยังให้ความรู้ในความเป็นมืออาชีพได้อย่างครบถ้วน
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ